สวัสดีค่ะ ในบทนี้นะคะป้าน้อยจะมาบอกเรื่องอารมณ์บ่มนิสัยในบทสรุปค่ะ อารมณ์ดีจะมีนิสัยดีและมีความสุขค่ะ นิสัยคือพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆจนกระทั่งติด หลังจากติดแล้วก็จะทำเช่นนั้นอีกเป็นประจำ หากไม่ได้ทำเช่นนั้นอีกก็จะหงุดหงิดนะคะ อารมณ์คือภาวะความรู้สึกทางใจที่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งกระตุ้น ทั้งจากภายในและภายนอก เช่นอารมณ์ดี อารมณ์เสียเป็นต้น อารมณ์ดีเกิดจากความสบายใจหรือได้รับความสมหวังค่ะ จากกิจวัตรกิจกรรมที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนหนึ่งถึงห้า เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนด้วยรอยยิ้ม นึกขอบพระคุณผู้มีพระคุณด้วยความเคารพ และขอบคุณสิ่งรอบๆตัว จัดเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบในห้องนอนด้วยความเบิกบานใจ ชำระล้างร่างกายและทำความสะอาดห้องน้ำด้วยความสดชื่น มีความรับผิดชอบ ทานอาหารให้ตรงเวลาและมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันในห้องอาหาร แต่งกายด้วยความสุภาพถูกต้องกาลเทศะ รู้จักประมาณและประหยัดในการใช้เครื่องประดับ ทำงานด้วยอารมณ์ดี มีความสามัคคีในทีมงาน รู้จักแบ่งปันให้อภัย ทำบุญกุศล สร้างเครือข่ายคนดี และเป็นผู้นำ จะเห็นได้ว่าการเป็นคนมีอารมณ์ดีทำได้ง่ายๆ โดยผ่านการทำกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองนะคะ และเมื่อทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนมีนิสัยดี มีจิตใจดี มีการกระทำที่ดี เพราะนิสัยเป็นนายของใจ ทำหน้าที่ควบคุมใจ ใจเป็นนายของกาย ทำหน้าที่ควบคุมกาย คนมีนิสัยดีจึงเป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดี เป็นปกติวิสัย ซึ่งจะนำไปสู่ความสุข มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเจริญก้าวหน้านำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และรอดพ้นจากอบายภูมิแน่นอนค่ะ บทสรุปนะคะ จากคำสอนของพระอาจารย์ นิสัยสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้วิชาการเป็นเพียงอุปกรณ์ให้นิสัยนำไปใช้เท่านั้น หากผู้มีนิสัยดีนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะก่อให้เกิดบุญกุศล มีความสุขความเจริญ เป็นผู้นำประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ แต่ถ้าหากผู้มีนิสัยไม่ดีนำความรู้ไปใช้ย่อมเกิดโทษมหันต์ เป็นบาปอกุศลนำมาซึ่งความทุกข์ ความหายนะและความล้มเหลวมาสู่ชีวิตได้นะคะ ป้าน้อยขอเชิญชวนทุกท่านและสมาชิกในครอบครัวมาฝึกเป็นคนอารมณ์ดี มีนิสัยดี เป็นพลเมืองดีในสังคมประเทศชาติและของโลกกันนะคะ สวัสดีค่ะ